คำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนนี้เปรียบเสมือนการเตรียมตัวย้ายเข้าบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่และสวยงามกว่าเดิม แม้เดือนนี้คุณจะต้องเผชิญกับความวุ่นวายและความล่าช้าในการคัดแยกและเคลียร์ข้าวของเก่าที่ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งสะท้อนถึงอิทธิพลของดวงดาวหลายดวงที่โคจรเข้าสู่ภพมรณะ แต่ทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อจะจัดการชีวิตของคุณปูทางไปสู่การเริ่มต้นที่มั่นคงและรุ่งเรืองที่แท้จริงในระยะยาว ซึ่งเดือนมกราคมถือเป็นเดือนแห่งการตั้งหลักใหม่ทางความคิดและการเริ่มต้นปีในมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความสับสนและลังเลมาพอสมควร นี่คือจุดเปลี่ยนเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างยิ่ง ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางของคุณไปอีกหลายปี อิทธิพลเชิงบวกที่เด่นที่สุดจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าทับลัคนาและได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปี จะส่งผลให้ดีต่อเนื่องไปอีก สี่ถึงห้า ปีอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าดวงดาวหลายดวงจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ชวนให้ต้องสะสางปัญหาเก่า และอาจเกิดความรู้สึกวุ่นวาย แต่ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนวางใจ เพราะมีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด คอยเป็นผู้ใหญ่ใจดี คุ้มครองดวงชะตาในตำแหน่งองค์เกณฑ์ แข็งแกร่งที่สุดในรอบ สิบสอง ปี อิทธิพลนี้เปรียบเสมือนตาข่ายนิรภัย ทำให้การรื้อถอนสิ่งเก่าๆ เป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่มั่นคงกว่า ไม่ใช่การทำลายอย่างน่ากังวล เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน ซึ่งในครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นตัวทางความคิด ความคิดสร้างสรรค์พุ่งพล่าน เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ นอกจากนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภและประสบความสำเร็จอย่างดีในการร่วมมือหรือทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลัง เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องหันมาให้ความสำคัญกับการจัดการปัญหาที่ค้างค้าง มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล และต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพของคุณเอง และคนในครอบครัวเป็นอันดับแรก นอกจากนี้คุณยังต้องระวังการใช้คำพูด หลีกเลี่ยงการมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน ซึ่งภาพรวมทั้งหมดนี้คือการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับความท้าทายและโอกาสในด้านต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนโดยละเอียดสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ ซึ่งการเงินในเดือนนี้ไม่ได้เน้นไปในเรื่องของโชคลาภอย่างฉับพลัน แต่ให้น้ำหนักไปที่การบริหารจัดการที่เป็นระบบ และรายได้ที่ได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ การวางแผนการเงินอย่างมีสติรอบคอบ คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้คุณผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมั่นคง โดยรายได้หลักมีแนวโน้มมาจากช่องทางที่เกี่ยวข้องกับการพูด การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง และงานที่ทำผ่านช่องทางออนไลน์ ดาวการเงินส่งผลดีเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินหรือมีรายได้พิเศษเข้ามา แต่ในช่วงเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ยังไม่เหมาะเกี่ยวกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ คุณควรที่จะชะลอการตัดสินใจหรือว่าศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน แม้การเงินจะเน้นไปที่การจัดการให้เป็นระบบ แต่ก็ยังมีจังหวะของโชคลาภเข้ามาเสริมดวงชะตา ในเรื่องของโชคลาภในครึ่งเดือนแรก ถือเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์โชคลาภดี มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญจากคู่ครอง หรืออาจประสบความสำเร็จจากการลงทุน หรือการเทรดระยะสั้น แต่หลังจากวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป โชคลาภของคุณจะมาในรูปแบบของทุกขลาภ ซึ่งหมายถึงการได้โชคหลังจากความสูญเสียบางอย่าง หรือในทางกลับกัน เมื่อคุณได้รับโชคแล้ว คุณควรที่จะนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญกับคนชรา หรือผู้ป่วย เพื่อเป็นการแก้เคล็ดและป้องกันการสูญเสียที่อาจจะตามมา ในเรื่องของความรักในเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่การสื่อสารอย่างจริงใจและมีเหตุผลจะส่งผลอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน ทั้งสำหรับคนที่มีคู่และคนที่ยังโสดอยู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ คู่ครองจะให้ความสำคัญและเอาใจคุณเป็นพิเศษ ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การออกงานสังคม หรือแม้แต่การเจรจาธุรกิจร่วมกัน คุณควรที่จะเปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผล และหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ขุดคุยเรื่องราวในอดีตขึ้นมาบั่นทอนความสัมพันธ์ในปัจจุบัน สำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนใหม่ๆที่เข้ามาอย่างจริงจัง ซึ่งอาจจะพบเจอผ่านการทำงาน หรือการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ แต่ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกล ควรตรวจสอบให้แน่ว่าคนที่เข้ามานั้นมีเจ้าของอยู่หรือไม่ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมาในอนาคต ส่วนในเรื่องของการงาน เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคง และงานโครงการระยะยาวเข้ามาอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องเผชิญกับความล่าช้าบางประการ เดือนนี้จึงเหมาะกับการวางแผนเชิงกลยุทธ์ การจัดระบบหลังบ้าน และการปรับโครงสร้างมากกว่าการเร่งรีบเพื่อหวังผลลัพธ์ในระยะสั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่ๆ ที่มีความมั่นคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่สาเหตุของความล่าช้านี้มาจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโดยตรง ยังโคจรวิปริต หรือว่าเดินถอยหลังอยู่ พลังงานของดวงดาวจึงยังไม่ส่งออกอย่างมาอย่างเต็มที่ เปรียบเสมือนการขับรถขึ้นเนิน ที่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติ ขอให้คุณอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ หรือว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ เพราะนี่เป็นสภาวะชั่วคราวเพียงเท่านั้นค่ะ และงานที่เข้ามาในช่วงนี้ยังคงเป็นงานที่มีคุณภาพ และสร้างความมั่นคงในระยะยาว ข้อควรระวังในช่วงครึ่งเดือนหลัง อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับลูกน้องหรือบริวารลาออก หรือมีการโยกย้ายค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบในการดำเนินงานของคุณได้ และควรระมัดระวังความผิดพลาดในการสื่อสาร ที่อาจทำให้ถูกผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานตำหนิ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน คุณควรที่จะเตรียมข้อมูลให้พร้อม และการสื่อสารที่รัดกุมค่ะ โดยสรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือเดือนแห่งการปัดกวาดสิ่งเก่าเพื่อก้าวสู่สิ่งใหม่ เป็นการเคลียร์พื้นที่ชีวิตเพื่อรองรับดวงชะตาที่กำลังเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งในระยะยาว แม้จะต้องเผชิญกับความล่าช้าหรือความวุ่นวายบ้าง แต่ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตหัวใจสำคัญ ที่จะนำพาคุณผ่านเดือนนี้ไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งต้องใช้ความอดทนกับความล่าช้า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่ผลลัพธ์ที่ดีจะตามมาค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ การทำนายเป็นเพียงการทำนายกว้างๆนะคะ ซึ่งความแม่นยำก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีค่ะ